สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ วันนี้มาถึงเดือนสุดท้ายของปี 2565 แล้วครับ 1 ธันวาคม นะเวลาผ่านไปรวดเร็วมากอีกแป๊บเดียวก็จะได้ เฉลิมฉลองปีใหม่กันแล้วนะครับ ปี 2566 รออยู่มาลอมาล่อนะไวๆจริงๆเลยครับปีหนึ่งวันหนึ่ง หวังว่าคงจะมีความสุขกันตั้งแต่ต้นปีมานะครับใครที่ยังทำอะไรไม่เสร็จก็ขออวยพรให้ทำให้สำเร็จภายในเดือนนี้เลยนะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับวันนี้มาพบกับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าสู่ฟุตบอลโลกนะครับยังไงก็ฝากกด <laughs> Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเนาะเพราะเรายังต้องการ ยอดเหล่านี้เพื่อที่ได้เป็น partner กับ YouTube นะครับก็ต้องเรียนกันตามตรงเลยเพราะว่าคนทำช่องก็ต้องหนึ่งเลยเพื่อ มันก็ต้องมีรายได้เข้ามาเลี้ยงช่องด้วยแล้วก็จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องทุกท่าน FC ด้วยนะครับก็ทุกยอดไลค์ทุกการเข้าดูทุกการ Subscribe นะครับ มันสำคัญอย่างยิ่งเลยก็ต้องกราบนะขอ การสนับสนุนจากพี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ก่อนที่จะคุยเรื่องฟุตบอลโลกผมมีเรื่องที่จะต้องมาคุยกับท่านในเรื่องของนักเตะของเราครับนักเตะ Arsenal ของเราในแคมป์สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษครับเบนจามินไวท์ เมื่อวันก่อนนี้มีข่าวนะครับว่า ภาพการลงซ้อมล่าสุดของทีมชาติอังกฤษ ไม่มี นะเราไม่เห็นไว้ลงซ้อมในก่อนที่จะเตะกับ ไม่ใช่เตะกับทีมสุดท้ายอ่ะ เวลนะครับมีข่าวว่าพี่ไว้ของเราได้รับ การบาดเจ็บนะไม่มีชื่อในการลงซ้อมนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณสัก 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืน ในขณะที่บอลคู่ของอีกสายหนึ่งเตะคู่ หัวข้ามมาคู่ 4 ทุ่มอ่ะ นะครับ คู่ออสเตรเลียคู่อะไรพวกนี้แหละที่เตะกันก็มีข่าว breaking news มานะว่า เบนจามินไว้ต้องถอนตัวจากทีมชาติและกลับบ้านเลย นะก็ อ่านแล้วก็ยังเอ๊ะมันเป็นยังไงมันเป็น fake news หรือเปล่ามันเป็นข่าวอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีทยอยกันออกมานะครับแล้วก็ ยืนยันล่าสุดจากสมาคม ของ FA เลย นะเขาใช้คำว่า personal reasons นะครับก็หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว นะเขาใช้คำว่า Ben White has left English training base in Awali and return home นะ for personal reason มันความหมายก็คือต้องกลับบ้านด้วยปัญหาส่วนตัว ไอ้คำว่าปัญหาส่วนตัวเนี่ยมันตีความหมายได้หลายแบบ ถ้าจะบอกปัญหาเรื่องของ สุขภาพบาดเจ็บเขาก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะครับ medical health อะไรประมาณนี้นะหรืออย่างที่คาเมรูนมีการ drop ผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปเนื่องจากปัญหาวินัยเขาก็จะใช้คำอีกคำหนึ่งเพราะฝรั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะถือเรื่องนี้ แต่ FA เลือกใช้คำว่า personal reasons ก็หมายถึงว่ามันจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวของเขาจริงๆ ตอนเนี้ย เราก็ แล้วเขาก็บอกอีกว่าในฟุตบอลโลก ครั้งนี้จะไม่มี Ben White กลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ก็บินกลับบ้านเลย นักข่าวก็ตีความกันใหญ่ พวกเราก็พยายามตีความกันใหญ่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับ Ben White นะครับ จะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพไหมก็ไม่น่านะ เรื่องสภาพจิตใจแหมติดทีมชาติฟุตบอลโลกทั้งทีมมันก็ต้องอยากอยู่จนจบแหละ ใช่ไหมจะมีปัญหาเรื่องของการน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่า3แมตช์ไม่ได้ลง ระดับมือโปรมืออาชีพแบบนี้ ไม่น่านะไม่น่านะ ปัญหาเรื่องสุขภาพก็ไม่น่า จะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวหรือเปล่า ตอนนี้หลายสื่อหลายสำนักครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเดอะซันไม่ว่าจะเป็นเดลิมิเรอร์แล้วก็เป็น BBC เนี่ย เดี๋ยวผมว่าหลังจากที่ Ben White ถึงบ้านแล้วนะครับ รับรองเลยอังกฤษมันเก่งอยู่แล้วเรื่องของการ ดึงข่าวดึงข้อมูลมา ก็คงจะรู้กัน จะเป็นเรื่องคนในครอบครัวไหมมีใครป่วยไหมมีใครได้รับ เหตุอะไรหรือเปล่า ถึงทำให้ Ben White ต้องกลับบ้านนะ ยังไง และสโมสร Arsenal ก็ออกแถลงแล้วว่ายังไงก็จะยืนเคียงข้างแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเบนจามินไวท์นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็ตามข่าวกันอีกทีหนึ่งก็ เสียดายอยู่นะครับ เสียดายอยู่ว่า ถึงแม้โอกาสที่จะลงสนามเนี่ยมันไม่มีแต่ว่าอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ เกิดกองหลังได้รับบาดเจ็บ เกิดติดโทษแบนเกิดบาดเจ็บระหว่างซ้อมระหว่างแข่งขัน มันก็มีโอกาสที่จะ ลงสนามได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจแล้วก็ ไม่มีใครที่จะรู้ดีเท่ากับตัวเบนจามินไวท์เองนะครับก็เดี๋ยวเราก็ตามข่าวแล้วก็สิ่งที่พวกเราในฐานะแฟนๆ Arsenal ทำได้ก็คือส่งกำลังใจนะแล้วก็เช็คข่าวว่าเป็นยังไงนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่สำคัญจริงๆ ถึงทำให้ตัวเบนจามินไวท์ต้องขอถอนตัวออกจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษ กลางฟุตบอลโลก World Cup 2022 ที่กาตาร์แบบนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับอ่ะพูดถึงแมตช์เมื่อคืนก่อน โอ้โห เมื่อวานนี้4 ทุ่ม มีความหมายต้องใช้คำว่ามีความหมายทุกคู่นะฮะ ทั้งออสเตรเลียเจอเดนมาร์กเนี่ย แล้วก็ตัวตูนิเซียกับฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสค่อนข้างลอยลำอยู่แล้ว ตูนิเซียเนี่ยก็ต้อง พยายามที่จะชนะให้ได้นะ แล้วก็ตัวออสเตรเลียกับเดนมาร์กก็เหมือนกับเป็นการชิงเข้ารอบนะครับ ดูทรงแล้วเหมือนกับเดนมาร์กดีกว่า แต่ครับกลายเป็นว่าออสเตรเลีย ชนะเฉยเลยนะเมื่อวานนี้ออสเตรเลียชนะเดนมาร์กครับจากการยิงประตูของเลกกี้ในนาทีที่ 60 ส่งเดนมาร์กกลับบ้านเฉยเลยนะครับตูนิเซียซึ่งสามารถพลิกล็อกชนะฝรั่งเศสไปได้1-0 ก็ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเองเข้ารอบนะก็ถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะ พลิกล็อกที่ ตัวของออสเตรเลีย <laughs> สามารถที่จะ หลุดเข้าไปในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายได้ครับปล่อยให้ตูนิเซียและเดนมาร์ก ต้องกลับบ้านแล้วก็ ไปแก้ตัวเอา 4 ปีข้างหน้าเดนมาร์กถือว่าสร้างความผิดหวังครับลงแข่ง 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 2 นะ ไม่ชนะเลยก็ถือว่า ต่ำกว่ามาตรฐานของทีมชั้นนำของเดนมาร์กเอาง่ายชุดนี้ก็ถือว่าพลิกล็อกละกันในการที่ออสเตรเลียสามารถที่จะ เข้าไปเป็นที่ 2 ของ กลุ่ม D ได้นะครับมีแต้มเท่ากับฝรั่งเศสด้วยซ้ำแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยติดลบ1ฝรั่งเศสเขาลอยลำอยู่แล้วเขามี6แต้มแล้วก็บวกลูกบวกได้ถึง3นะเมื่อวานถึงจะแพ้ก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับมาคู่ของ ต้องใช้คำว่าคู่ดึก กลุ่มกรุ๊ป C นะครับมีความหมายทุกคู่นะไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์อาร์เจนตินาซาอุดิอาระเบียและเม็กซิโก นะซาอุเนี่ยแม่เปิดตัวมาค่อนข้างช็อกโลกนะชนะอาร์เจนตินาแต่ว่ามาพลาดท่าแพ้โปแลนด์นัดนี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะเก็บเม็กซิโกได้นะครับแต่ว่า นะก็ต้องบอกว่า เม็กซิโกมาดีกว่านะครับเพราะว่าโอกาสที่เขาจะเข้ารอบก็ยังมีอยู่นะโปแลนด์ก็ยังมีอยู่อาร์เจนตินาก็ยังมีอยู่อาร์เจนตินาหลังจากที่แพ้มาแมตช์แรกในแมตช์2ฟื้นเลยนะครับแมตช์2ฟื้นแล้วก็แมตช์เนี้ยสามารถที่จะชนะโปแลนด์ได้2-0นะครับก็โปแลนด์ก็หนาวๆร้อนๆเหมือนกันเพราะอีกคู่หนึ่งเนี่ยเม็กซิโกเนี่ยช่วงจังหวะนั้นนำซาอุก่อน 2-0 นะครับก่อนที่จะซาอุมาไล่ <laughs> ตีไข่แตกในทีสุดท้ายก็เลยทำให้ เม็กซิโกถึงแม้จะชนะซาอุ 2-1 ครับแต่มันไม่พอนะลูกมันลบมันน้อยกว่าโปแลนด์ลูกหนึ่งนะโปแลนด์เมื่อวานนี้ถึงแม้จะแพ้ อาร์เจนตินา 2-0 ครับมี4แต้มเท่ากับเม็กซิโกแต่ว่าลูกได้เสียมัน0นะยิง2ได้2ในขณะที่เม็กซิโกเนี่ยยิง2เสีย3ลบ1เลยทำให้แม้จะมี4แต้มเท่ากันแต่ก็ทำให้โปแลนด์ตามอาร์เจนตินาเข้าเป็นที่2ของสาย4ไปนะเม็กซิโกก็ผิดหวังนะเมื่อวานนี้หลังจากจบนกหวีดก็นะอย่างที่สภาพที่เห็น มันตั้งความหวังไว้ล่ะนะแต่ว่าพอมันถึงจุดจริงๆมันแพ้ด้วยลูกได้เสียเนี่ยก็เนาะก็กลับไปแก้ตัวใหม่สำหรับแจงโก้อันตรายเม็กซิโกครับส่วนซาอุดิอาระเบียก็ ต้องบอกว่าถือว่า คงจะต้องผิดหวังอ่ะเพราะว่าเปิดหัวได้ดีมากอ่ะเปิดหัวด้วยการล้มอาร์เจนตินาแต่ว่าคุณมาพลาดให้กับโปแลนด์แล้วก็มาพลาดให้กับ เม็กซิโกก็ทำให้ต้องนะ ตกรอบเอเชียก็ตกรอบไปอีกทีมตามกาตาร์ตามอิหร่านนะครับก็เกลี้ยง <laughs> ทีมจากอาหรับ เกลี้ยงแล้วเรียบร้อยนะก็เหลือลุ้นของเอเชียอีก2ทีมก็ญี่ปุ่นเกาหลีก็เดี๋ยววันนี้รู้กันนะครับก็ยินดีกับอาร์เจนตินาด้วยนะครับเมสซี่ก็ยัง สานฝันที่จะเป็นแชมป์ก่อนที่จะ retire ได้ต่อไปนะก็ถือว่าสนุกนะครับก็ทำให้ตอนนี้รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้แน่ๆแล้วเนี่ย คู่แรกเลยเนี่ยที่1สาย A ก็คือฮอลแลนด์จะเจอกับที่2สาย B ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับอีกคู่หนึ่งที่1สาย B คืออังกฤษจะเจอกับที่2สาย A ก็เซเนกัลโอ้โหคู่นี้ก็มันมากแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่1สาย D ฝรั่งเศสเจอที่2สาย C ก็คือโปแลนด์ แล้วก็ที่1สาย C อาร์เจนตินาเจองานเบาครับพบกับออสเตรเลียเนาะโอ้โหก็ดูทรงแล้วเนี่ย ในรอบ quarter final ฮอลแลนด์มีสิทธิ์มาตัดกับอาร์เจนตินาแล้วก็ อังกฤษครับถ้าเผื่อไม่ประมาทผ่านเซเนกัลได้ก็มีสิทธิ์ไปตัดกับฝรั่งเศสในรอบ quarter โอ้โห มันมากนะสายบนเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้กับพรุ่งนี้จะเป็นหน้าที่ของสายล่างนะถ้าเป็นE F G H นะครับก็ติดตามกันได้เมื่อวานนี้ในทีที่64ก็ต้องยินดีกับนักเตะของ Arsenal อีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถใช้เท้าสัมผัสแรกในศึกฟุตบอลโลกได้ก็คือเวลเลมซาลิบานะครับ ทำสถิติให้กับตัวเองได้แล้วในการลงสนามให้กับ ตัวเองในการลงสนามให้กับฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติฝรั่งเศสก็ยินดีกับน้องด้วยก็หวังว่าในรอบลึกๆต่อไปจะมีโอกาสได้ลงแสดงฝีมือมากกว่านี้เมื่อวานก็ต้องขอบคุณเดชองนะครับที่ส่งน้องให้สร้างสถิติให้กับตัวเองนะคนเรานะ่ะ ในฐานะอาชีพนักฟุตบอลนอกจากแชมป์ลีกแชมป์ถ้วยภายในประเทศแชมป์ยุโรปแล้วสิ่งสำคัญก็คือการได้สัมผัสเท้าลงในศึกสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ World Cup นั่นเองนะครับก็ยินดีกับซาลิบาด้วยลุ้นอีก2คนก็คือ ลุ้นอีกคนเดียวแล้วสิเพราะ Ben White กลับมาแล้วลุ้น <laughs> แอรอนแรมเดลนะครับว่าจะอย่างไรนะเพราะว่า ไม่รู้จะมีโอกาสได้ลงหรือเปล่าเนี่ยสำคัญคือตรงนี้แหละนะครับวันนี้ครับเป็นหน้าที่ของสาย E สาย F อีกแล้วก็ ต้องลุ้นกันสุดๆเลย มันมีความหมายทุกคู่นะครับมีความหมายทุกคู่ คู่4 ทุ่มนะครับเป็นหน้าที่ของสาย F โครเอเชียเบลเยียมต้องมาตัดกันเองนะครับต้องมีทีมใดทีมตกแน่นอนเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอีกคู่หนึ่งโมร็อกโกครับค่อนข้างที่จะลอยลำนะ เจอกับแคนาดาดูทรงแล้วเนี่ยแคนาดาไม่อยู่เผลอๆโมร็อกโกเข้าเป็นที่1โอ้โหทีนี้สายมันอุตลุดเลยล่ะ ใครจะไปเชื่อครับโครเอเชียจะต้องมาตัดกับเบลเยียมกันเองนะก็โครเอเชียตอนนี้เป็นที่1นะแล้วฟอร์มดีด้วยนะขณะที่เบลเยียมกระท่อนกระแท่นเบลเยียมเนี่ยเขาว่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์หลังชนฝาจริงไม่รู้จะพลิกผ่านโครเอเชียได้ไหมก็ต้องลุ้นกันนะครับ ทั้งเควินเดอบรอยทั้งอะไรในขณะที่โครเอเชียยิ่งเล่นยิ่งดีนะยิ่งเล่นยิ่งดีก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมว่ามันแน่นอนแคนาดากับโมร็อกโกเนี่ยแคนาดาไม่น่าต้านโมร็อกโกไหวนะครับ ตอนตี 2อยากจะบอกเลยว่ามันพลาดไม่ได้ มีจอก็ต้องเอาสองจอมาตั้งแหละนะครับญี่ปุ่นกับสเปนและคอสตาริกาเจอเยอรมันเยอรมันยังมีความหวังอยู่นะครับ ญี่ปุ่นกับสเปนมันก็ต้องมีผลแพ้ผลชนะเพราะว่า ดูแล้วเยอรมันน่าจะผ่านคอสตาริกาแต่ถ้าเยอรมัน มีแค่เสมอหรือแค่แต้มเดียว bye bye รอบแรกเหมือนกันนะครับเยอรมันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะตกรอบแรกได้อยู่เพราะฉะนั้นขุนพลอินทรีเหล็กนะในอดีตแชมป์4สมัยก็ต้องรีดฟอร์มนะครับส่วนญี่ปุ่นกับสเปนเนี่ย ก็ ไม่รู้จะมีการดึงอะไรกันป่ะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเขาก็ต้องเล่นเต็มที่แหละก็เอาผลแพ้ชนะไว้ก่อนนะเหมือนคู่เมื่อวานที่อาร์เจนตินากับโปแลนด์เล่นกันก็ถือว่าสนุกนะเพราะฉะนั้นก็มีอีก4คู่ที่จะต้องเฝ้าติดตามกันในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมา พูดกันว่าที่1ของสาย F ที่2สาย F ที่1สาย E ที่2เพราะว่าพวกเขาจะต้องมาไขว้เจอกัน นะแล้วก็อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นสายสุดท้ายคือ H กับ G นะครับ G กับ H ก็ประมาณนี้ วางแผนการดูวันดีๆสำหรับตัวผมก็นะดูคู่4ทุ่มเสร็จปั๊บเนี่ยก็ปิดสวิตช์ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 2ตั้งเผื่อไว้หน่อยนะตั้งเผื่อไว้หน่อยก่อนที่จะเริ่มนะเพื่อมีเวลาให้มันงวงเงียงเงียให้มันหายหน่อยนะครับก็ดูไปแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอทานอาหารให้เป็นประโยชน์เนี่ยตอนนี้ก็อัดแหลกเลยฮะนะทั้งตัวของ <laughs> คอลลาเจนทั้งโกโก้นะแล้วก็เม็ดฟูนะครับวิตามินซีนี่ก็อัดเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆอยู่ๆลมหนาวก็โผล่พรวดเข้ามาทำให้เช้านี้ก็อากาศเย็นอีกจามฮัดเชยกันนะก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็หวังว่า ขอการสนับสนุนกับพี่น้องโอ้ต้องบอกก่อน ปลาหมึกนะครับของTeeHuayกรอบๆเนี่ยปลาหมึกรุ่นคลาสสิกหมดเกลี้ยงจริงๆนะหมดเกลี้ยงจริงตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาอีกเยอะเลยครับเป็น10ๆเลย ก็ต้องเดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วันเนาะเดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะครับโอ้โหก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องที่ช่วยอุดหนุนกันส่วนในรถ3กรอบนะครับก็ยังพอมีอยู่นะ หลายๆท่านพี่ๆ FD ที่ทานไปบอกว่าเฮ้ยทานกับข้าวต้มโคตรอร่อยเลยเมื่อวานก็เลยลองชิมกับข้าวต้มเฮ้ยช่วยได้นะครับข้าวต้มร้อนๆแล้วก็ทานกับ อาจจะมีผัดผักสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะเบื่อไข่นะแล้วก็เอาTeeHuayปลาหมึก3รสแกล้มกับข้าวต้มร้อนๆโอ้โหมันชื่นใจนะลองดูนะครับแล้วก็ใครสนใจก็เดี๋ยวช่วงท้ายของคลิปก็จะมีช่องทางในการติดต่อในการสั่งซื้อได้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับแล้วก็TeeHuayกรอบๆด้วยจะได้มีพลังมีแรงในการมาเจอกับพี่น้อง ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะคงจะตามข่าวของ Ben White อีกทีหนึ่งวันนี้น่าจะถึงอังกฤษนะแล้วก็อาจจะมีข่าวอะไรที่มาเสริมเพิ่มก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันนะครับ รักษาสุขภาพและสำคัญคือ อย่าไปยุ่งกับการพนันนะจ๊ะ ขอบอก พบกันพรุ่งนี้นะครับ EP ต่อไป สวัสดีครับ